เตาแก๊สที่ใช้ไปนานๆเนี่ยมีปัญหาอย่างนี้ทุกที ไฟก็ไม่ค่อยแรง ก้นหม้อก็ดำ ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงดี เหนื่อยใจเหลือเกิน
อ๋อไม่ต้องกังวลใจไปครับ คลิปนี้น้าตึ๋งมีวิธีการทำความสะอาดเตารุ่น KB5 เนี่ยแบบถอนรากถอนโคนกันเลยครับ
ยากไหมคะ
ไม่ยากครับมีอุปกรณ์แค่ไม่กี่อย่างเอง
โอ้
ดีเลยครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำความสะอาดเตากันครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เตาของคุณจะได้กลับมาไฟแรงเหมือนใหม่เลยครับเชิญครับ
ไปเลยค่ะไปไปค่ะ
อุปกรณ์หลักๆที่ต้องมีเลยก็คือประแจปากตายเบอร์ 7 เบอร์ 10 แล้วก็เบอร์ 17 นอกนั้นก็จะเป็นพวกของที่มีในบ้านฮะอย่างเช่นแปรงลวดครีมไขควงเหล็กปลายแหลมสำหรับแยงรูเตาแก๊สนะฮะอะไรก็ได้ครับเท่าที่หาได้ มีอะไรก็ใช้ไปอุปกรณ์ในบ้านนะฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มถอดเตากันเลยครับ ในส่วนนี้เป็นเตา KB5 นะครับสภาพเคลอะอย่างนี้นี่เดี๋ยวเราทำความสะอาดกันนะฮะ ก่อนจะทำความสะอาดเนี่ยเราจะต้องถอดตัวขั้วต่อแก๊สนี่ออกนะฮะตรงนี้นะฮะโดยใช้ประแจเบอร์ 7คลายออกเลยครับ อาจจะใช้ไขควงก็ได้นะฮะ คลายตัวรัดแล้วก็ค่อยๆโยกดึงออกนะฮะ พอถอดสายแก๊สแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะรื้อตัวเตานี้ออกนะฮะซึ่งก็จะมีตัวยึดตัวนี้อยู่ข้างใต้นี้จะมีน็อตยึดอยู่นะฮะ ใช้ประแจเบอร์ 10นะฮะ ไขเลยครับ ระหว่างที่ไขเนี่ยก็จะเห็นว่าอีกด้านนึงเนี่ยเป็นเหล็กตัวทีนะ พอเริ่มคลายได้แล้วก็ใช้มือคลายน็อตตัวเมียออกมือข้างก็จับเหล็กตัวทีไว้ครับ นี่ครับถอดออกนี้ครับ นี่เป็นเหล็กตัวที ส่วนนี้ก็น็อตตัวเมีย พอคลายน็อตตัวทีออกไปแล้วก็ยกหัวเตาออกจากขาตั้งเลยครับ เสร็จแล้วเราก็จะถอดเอาแกนกลางตรงนี้เข้าออกนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวถอดมาทำความสะอาด แยกชิ้นไว้ก่อนครับ แล้วก็ถอดเจ้าตัววาล์วนี่ออกนะฮะ ซึ่งเราจะใช้ประแจเบอร์17คลายน็อตตัวนี้ออก ซึ่งคลายนิดเดียวพอนะฮะเราจะได้ mark จุดเดิมไว้ได้ใส่กลับเข้าไปในตำแหน่งเดิมได้นะฮะ อันนี้เป็นนมหนู นี่ครับดูว่าบางทีมันสกปรกนะฮะต้องทำความสะอาดหาเข็มหรือเหล็กแหลมๆแยงนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดเจ้าตัวรูแก๊สชิ้นนี้ก่อนนะฮะ ใช้แปรงลวดขัดเลยครับ ก็ จะมีเศษขี้สนิมอะไรก็ขูดๆออกเลยนะฮะ เพราะเนี่ยจุดสำคัญของเขาก็คือเจ้าพวกรูพวกนี้ฮะ ต้องหาเหล็กแหลมๆรวงรูพวกนี้ฮะบางทีมันมีการอุดตัน เรื่องเหล็กแหลมนี่แล้วแต่เลยว่าจะสรรหาอะไรก็ได้นะฮะที่มันสามารถแยงได้นะฮะคือแยงให้พวกเศษขี้สนิมขี้อะไรมันหลุดออก ทำให้ทั่วให้ครบทุกรูครับ ล้างน้ำยาล้างจานเลยครับ ใช้แปรงลวดขัดครับ เอาละครับล้างด้วยน้ำยาล้างจานก็จะเห็นว่าคราบสนิมหลุดออกไปเยอะเลยนะครับ ในส่วนของวาล์วนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะล้างน้ำยาล้างจานเช่นเดียวกันครับ ในส่วนของรูวาล์วเนี่ยก็หาเหล็กแหลมๆคว้านๆเขาหน่อยนะฮะผมจะมีเศษขี้เขม่าขี้ตะกันอย่างนี้ครับนี่ครับเห็นไหมฮะ เคาะๆครับ ส่วนของตัวฐานเตานะฮะเราก็แค่ใช้เหล็กหรือสิ่วหรืออะไรก็ตามฮะขูดสนิมออกก็พอนะฮะ ตามขอบนี้ฮะ มันหนาก็ซ้อๆออกครับ นี่ครับดูครับ ส่วนในรูนี่เขาก็หาอะไรแยงซะหน่อยนะ สำหรับรูตัววาล์วเนี่ยเราจะใช้ลวดเล็กๆอย่างเช่นสายกีตาร์หรือว่า เข็มเย็บผ้าเบอร์เล็กๆนะฮะ แยง นะครับแยงเข้าไป ทะลวงมันนะฮะ เมื่อทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ ประกอบกลับคืนดังเดิมนะฮะเราจะเริ่มที่ตัวฝานี่ก่อนนะฮะ ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วครอบลงไป ตามด้วยเหล็กตัวที แล้วก็ร้อยด้วยน็อตตัวนี้ฮะ ร้อยข้างใต้ครับ จัดดูให้เขาอยู่ center นะฮะใช้ประแจเบอร์ 10ขันแค่พอตึงๆอันนี้ก็ประกอบวาล์วครับใส่ตัว ปรับอากาศเข้าไปก่อน ตามด้วยวาล์วนะฮะที่เราทำความสะอาดแล้ว ใช้ประแจเบอร์ 17 ขันน็อตตัวนี้นะฮะ ประกอบสายแก๊สใช้ประแจเบอร์ 7 ใส่สายยางเข้าไปก่อนครับ ใส่ให้สุดนะฮะเอาเข็มขัดนี่ ดันเข้าไป ตรงนี้ต้องเอาให้แน่นอย่าให้โยกได้นะฮะ แน่นหนาแล้วครับเดี๋ยวลอง test ไฟกันดูครับ มา test ไฟกันดูครับ ถ้าเปลวแดงอย่างนี้ก็แสดงว่าอากาศเข้าน้อยไปนะฮะ แล้วปรับวาล์วออกหน่อยฮะ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ
ก็อย่าลืมกันนะครับ ก่อนที่จะทำการซ่อมแซมอะไรเนี่ย เพื่อความปลอดภัย ปิดวาล์วที่ถังแก๊ส แล้วก็ถอดวาล์วสายแก๊สออกนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์บ้างนะฮะ ชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้น้าตึ๋งด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ